เมื่อครูไม่ได้ให้แค่ทำว่าวแต่ให้คณิตศาสตร์บินขึ้นฟ้าโจทย์คณิตศาสตร์ที่ท้าทายความสามารถนักเรียนวันนี้ครับนักเรียนจะต้องสร้างว่าวจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่านั้นครับและจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าจริงๆครับยังไม่หมดนะครับนักเรียนจะต้องหาความยาวรอบรูปและก็พื้นที่ด้วยครับความยากที่สุดครับมันจะต้องลอยอยู่บนฟ้า สามสิบ นาทีครับนักเรียนป สี่ ของครูจะรอดไหมครับมาลุ้นกันครับนักเรียนคนนี้สร้างเสร็จคนแรกเลยครับหลังจากสร้างเสร็จเขาก็นำไม้บรรทัดมาพิสูจน์ครับจะตอบคำถามครูให้ได้ว่ามันคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจริงๆครับโดยก่อนการสร้างเราได้หาข้อมูลกันมาแล้วนะครับนักเรียนส่วนใหญ่เลือกที่จะปรึกษาคุณปู่คุณตาในชุมชนครับเพราะท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำว่าวครับทุกอันนักเรียนก็เหลามาเองนะครับเรียนผู้ชายผมไม่ห่วงเท่าไหร่ครับแต่ผมห่วงนักเรียนผู้หญิงมากกว่าครับดูแลอย่างใกล้ชิดครับเข้าไปช่วยทุกขั้นตอนเลยครับเรียนต้องออกแบบเองสร้างเองติดกาวเองครับมัดเชือกต่างๆต้องมัดให้ดีนะครับไม่งั้นว่าวของเรามันจะหมุนครับเพื่อนช่วยเพื่อนครูก็ช่วยด้วยนะครับเป็นยังไงมาลุ้นกันต่อเลยครับดูนักเรียนคนนี้กันต่อนะครับตัวว่าวเขาเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เขากำลังติดหางอยู่ครับส่วนนักเรียนหญิงของผมตอนนี้เขาเสร็จแล้วนะครับเขาจะออกไปทดลองครับทดสอบว่าหางหนักเกินไปหรือเปล่าครับส่วนใครที่มั่นใจในผลงานแล้วก็มาส่งให้คุณครูตรวจครับส่วนคนนี้ก็ใช้รอกตกปลาครับมาหมุนเชือกว่าวครับโอ้สุดยอดมากๆครับไอเดียของนักเรียนครับและโชคดีของนักเรียนครับธรรมชาติเป็นใจครับวันนี้ลมแรงมากๆครับว่าวของนักเรียนกำลังกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไปแล้วครับติดลมดีมากเลยครับแล้วทุกคนล่ะครับเคยเล่นว่าวกันไหมครับ